การรับราชการนั้นให้ระวังสัตว์อยู่3ชนิด นั่นก็คือช้าง เสือ และงูเห่า
ต้องการให้เด็กมีความรู้มีทักษะ แล้วก็อยู่ในสังคมอย่างมีแบบแผนที่ดีครับ
ทุกอย่างที่ทำมาก็ดีใจกับ คุณครูนะคะที่เราได้ไปช่วยเหลือพัฒนาให้การศึกษาของคุณครูประสบความสำเร็จ
ภูมิใจเป็นอย่างมากที่ได้ขึ้นชื่อคำว่าเป็นครู ครูคือผู้ให้ บอกตัวเองเสมอมาว่าต้องทำทุกวันให้ดีที่สุด จากงานที่ได้รับมอบหมาย
ขออนุญาตฝากข้อคิด นะครับ ความเก่งไม่คงที่ ความดีนี้คงนาน ครูอาจารย์ต้องคงอยู่ กตัญญูคู่เจริญ ขอบพระคุณครับ
นางวนิดา น้อยมลิวัน ศึกษานิเทศ นายกมล เสนานุช ผู้อำนวยการโรงเรียนเลยพิทยาคม นางวรากร มังบูแว่น ผู้อำนวยการโรงเรียนเชียงกลมวิทยา นางเพ็ญแข จันทนา ครูโรงเรียนเลยพิทยาคม นางสาววรนาถ สอนพรหม ครูโรงเรียนเลยพิทยาคม นางอัญรัตน์ พุทธิมา ครูโรงเรียนเลยพิทยาคม นางเย็นจิต คำครู ครูโรงเรียนเลยพิทยาคม นางระมัด ไขหินตั้ง ครูโรงเรียนเลยพิทยาคม นางขวัญชนกบุญประคอง ครูโรงเรียนเลยพิทยาคม นางสิริลักษณ์ แสนใจวุฒิ ครูโรงเรียนเลยพิทยาคม นายพงพล บุญโท ครูโรงเรียนเลยพิทยาคม นายสมศักดิ์ แสงสว่าง ครูโรงเรียนเลยพิทยาคม นางปิยนุช สิงห์สถิต ครูโรงเรียนเลยพิทยาคม นายสถิตวิเศษสัตย์ ครูโรงเรียนเลยพิทยาคม นางสกุลตลา เอื้อประเสริฐ ครูโรงเรียนเลยพิทยาคม นางวิภาพันธ์ เอกทัศน์ ครูโรงเรียนเลยอนุกูลวิทยา นางภูนศิลป์ คำบุญยอ ครูโรงเรียนนาอ้อวิทยา นายชัยกองสิงห์ ครูโรงเรียนศรีสงครามวิทยา นางณัฐเนรี สุรดีวิราพันธ์ ครูโรงเรียนศรีสงครามวิทยา นางพิมพการ สัตตาคม ครูโรงเรียนผาน้อยวิทยาคม นางรุจิมาพร สมพาน ครูโรงเรียนผาน้อยวิทยาคม นายวิรัต ค้ำมา ครูโรงเรียนผาน้อยวิทยาคม นางพรสุข เนียมอิน ครูโรงเรียนพระแก้วอาสาวิทยา นางหยาดฟ้าวิชาพร ครูโรงเรียนเชียงคาน นางวัจรีพร บุษดี ครูโรงเรียนเชียงคาน นางมวลตรา สิงห์อ่อน ครูโรงเรียนธาตุพิทยาคม นางสาวหทัยทิพย์ สุขใส ครูโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์ ราชวิทยาลัยเลย นายสนาม อินหัน ครูโรงเรียนท่าลี่วิทยา นายสมบูรณ์ พรหมพัก ครูโรงเรียนท่าลี่วิทยา นายสุริยา ชาวน้ำปาด ครูโรงเรียนท่าลี่วิทยา นายจำเนียน มินทขัด ครูโรงเรียนเชียงกลมวิทยา นางสาวพลอยนภัส ไสโยธา ครูโรงเรียนนาด้วงวิทยา นายสมาดแสนโยธา ครูโรงเรียนนาด้วงวิทยา นางสาววิรัตดาศรีวงศา ครูโรงเรียนภูหลวงวิทยา นางสมพรน้อมในธรรม ครูโรงเรียนภูหลวงวิทยา นายวีรพล มีมาศ ครูโรงเรียนภูหลวงวิทยา นางรัชนีชนะพาน ครูโรงเรียนหนองบัวพิทยาคาร นางบันทรวรรณ สิริบุตร ครูโรงเรียนหนองบัวพิทยาคาร นายชัยยง เดชบุญ ครูโรงเรียนหนองบัวพิทยาคาร นายกล้านรงค์ พรหมประโคน ครูโรงเรียนหนองบัวพิทยาคาร นายลือคำหาร ทองเขียน ครูโรงเรียนหนองบัวพิทยาคาร นางจรีพร โพอ่อง ครูโรงเรียนหนองบัวพิทยาคาร นางประนอม เมตตาวาสี ครูโรงเรียนบ้านขามพิทยาคม นายอารุณ คุณมี ครูโรงเรียนบ้านขามพิทยาคม นายสมจิต ดากำ ครูโรงเรียนคำแสนวิทยาสรร นางนันทนา ก่ำเกลี้ยง ครูโรงเรียนกุดดินจีพิทยาคม นายชัยยนต์ ไกรวงศ์ ครูโรงเรียนศรีบุญเรืองวิทยาคาร นายอาคม คลังชำนาญ ครูโรงเรียนนาวังศึกษาวิทย์ นายทวี หอมดี ครูโรงเรียนวังทรายขาววิทยา นายพรเทพ ทิพนนท์ ช่างไฟฟ้า โรงเรียนเลยอนุกูลวิทยา นายชาญชัย แสงมาลัย ช่างคุรุภัณฑ์ โรงเรียนเชียงคาน นายตระกูล สุนา ช่างไฟฟ้า โรงเรียนน้ำสวยพิทยาสรร นายจำรัด สมศรี ช่างไฟฟ้า โรงเรียนผาสามยอดวิทยาคม นายเมือง ศรีบุรินทร์ ช่างไฟฟ้า โรงเรียนภูเรือวิทยา นายสมศักดิ์ วรรณคีรี ช่างไฟฟ้า โรงเรียนหนองบัวพิทยาคาร และ นายบุญส่ง จันทนิต ช่างไฟฟ้า โรงเรียนวังทรายขาววิทยา 60 ปีห้วงเวลาอันทรงค่า งานรัฐวัฒนาสถาผล เป็นประจักษ์นามครูผู้น่ายน ปณิธานเพื่อมวลชนเป็นกฎเกณฑ์ การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย แต่สายใยสพม.ยังงามเด่น รักเลยหนองบัวลำภูช่างชัดเจน ขอกลอนนี้จงเป็นเช่นสะพาน สะท้อนภาพความจำอันงามงด บันทึกจดอุดมการณ์อันสดสี ทั้งอำลาและอวยชัยสุขชีวี แข็งแรงดีมีเงินใช้ทุกคืนวัน
สวัสดีครับ เป็นครูและบุคลากรทางการศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำภู ที่เกษียณอายุราชการ ในปี พุทธศักราช 2566 ทั้ง 70 ท่านที่เคารพทุกท่านครับ ผมในนามของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำภู รู้สึกปลาบปลื้มใจ และเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มากล่าวแสดงมุทิตาคารวะให้กับทุกท่านนะครับ ซึ่ง มีคำคมหนึ่งที่ผม จำได้เสมอว่าการเป็นครู แม้แต่นาทีเดียวก็ถือว่าเป็นครูตลอดชีวิตนะครับ อาชีพของครูเราเป็นอาชีพที่ไม่รวยด้วยฐานะเงินทองแต่เรารวยด้วยลูกศิษย์ ความที่เราเป็นครู ลูกศิษย์เราจะปลาบปลื้มใจในการที่พวกเราพร่ำสอนเขาจนเขามีอนาคตที่ดีนะครับ สิ่งตรงนี้ผมเชื่อมั่นว่าเป็นความภาคภูมิใจของลูกศิษย์เองและก็ตัวคุณครูเองนะครับใน ช่วงเวลาที่ทุกท่านได้วางภาระหน้าที่การงาน ในปีนี้แล้วเนี่ยก็ขอเป็นกำลังใจในการดำรงชีวิตของเพื่อนครูทุกท่าน ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เดินทางไปมาสะดวกปลอดภัยในทุกเส้นทางแล้วก็คิดนึกสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาขอให้ทุกท่านโชคดีตลอดไปครับสวัสดีครับ